เบิ่งกับข้าวกะทันเฮ็ดได้อยู่แม่ เบิดไป
อืมไม่คนเอาหรอก
เบิดคนเอาแล้ว เหลือส่ำนี้ละแม่ น้ำแข็งใสรวมมิตร ยวนจากถ้วยแล้ว สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
จากถ้วยแล้ว
ตัวเดียว เพิ่งจะกินเอง พี่นนท์จะแกล้งหนูทำไม
ป้าดอีวนกินถ้วยบักใหญ่กว่าหมู่แหม
โอ้ยช่วยทำกัน ฝุ่นฝุ่นผู้สวยงาม ผสมน้ำตัวเนี่ย
วันเบิ่งเป็นตาย้านปานหยังนี่มีแต่ขี้หินแม่ ละย้านเพิ่นยกดึกขึ้นมาเทิงฟ้าเทิงอากาศอยู่ สนามวันนี้นะครับ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
บักปามเด้มันกลับบ้านติ มันกินข้าวกินน้ำไปละ คอยหัวบอล้นป่ายคือสวัสดีพี่วัชราพรมณีสกุลครับบ่มาเป็นเจ้าภาพเลี้ยงคอนวอยได้บ่เลี้ยงแต่ผึ้งตอดปวดแท้เนาะ เพิ่นว่าผึ้งตอดปวดว่าเอื้อยเอื้อยเพิ่นหมานหมานตัววังหนึ่งนี่ได้สองแสนสามแสนเพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขสะอ่อนวาสนาเนาะมีวาสนาบ่เนาะข้อยสิได้กินน้ำน้ำพ่อแก้วบ่เนาะ พี่วัชราพรมณีสกุล เจ้าภาพอุปถัมภ์อ่าผึ้งตอดปวดผึ้งตอดปวดคือผู้ใดพี่น้องกับบ่ทันฮู้เนาะเป็นเป็นแก๊งของพระเอกดาวรุ่งพุ่งลงเหว วันหัวหน้าตั้งฉายาให้ เป็นคนร้อยเอ็ด ผู้บ่าวเพิ่นตัวนี้เนาะเบิ่งคอนวอยข่อยเฮ็ดเบิ่งแมวเอาปาดไอ้เจ้าคือบ่เฮ็ดดีแท้ บ่เฮ็ดให้แม่ครัวเลยนะเอาปาดคอนวอยแม่ โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะอ่อนซ้อน ปาด ต้องเอาเยี่ยงอย่างเด้นี่ เวที เออเพิ่นเฮ็ดดีอีหลีอ่ะ เนาะแห้งแล้งอยู่ กินข้าวบ่โน้นอยากกินน้ำอย่างโอ้ยข่อยเว้าหยอกเสียละเอื้อยเอ้ย ข่อยไว้เว้าหยอกเจ้าข่อยสิได้มีเห็นมีบุญเห็นหน้าเจ้าบ่เนาะไปกรุงเทพนี่เนาะ จังแม่นใจดีใจงามเลี้ยงอัน เลี้ยงทีมงานข่อยซุมื้อซุมื้อแท้เนาะ เอาปาดเราเฮ็ดดีอีหลีเนาะ เด็กๆไปไหนครับอู้อยู่ หิมสาครับ อ่าพี่วัชราพร ยามมื้อเช้าจังซี่บ่เห็นดอกเพิ่นก็ไปลี้ในป่าในทงในทาหม่องใดมันโฮมเพิ่นก็ไปลี้อยู่ยามมื้อแลงพุ่นล่ะเพิ่นจะมาตุ่มมาโฮมกัน นะครับ เดี๋ยวนี้ห้าร้อยโลจังว่าไกลเด้ทีมงานใจเกินร้อยสี่ร้อยโลนี่จิบจิบ จังใดก็ทัน ปีนภูปีนผาไปปานใดก็ทัน เป็นหยังเป็นหยังเพิ่นเพิ่นจึงเฮ็ดทันเพิ่นแยกแผนกแล้วก็เพิ่นก็รู้หน้าที่ของเพิ่นเนาะไปฮอดไปฮอดปึ๊บเพิ่นต้องเฮ็ดหยังก่อนแน่เนี่ยคือคือบ่ได้บอกยากสำหรับคอนวอย บ่ได้ว่าโอ้ กินข้าวกินน้ำไปอาบน้ำอาบท่าก่อนคือเพิ่นบ่ได้บอกยากแม้แต่ละทีมแม่ๆคือคือเห็นทีมหนึ่งลงอีกทีมก็คือต้องลง นะครับเพราะว่าพอมันดึงกันแม่แม่ดึงในที่นี้คือถ้านั่งร้านตั้งปุ๊บเวทีก็ต้องลงปั๊บนะครับพอสิเอาเหล็กมากาดเอาเหล็กมาคล้องมาจองกันให้เป็นระบบเวทีนะครับ เวทีจองหนังร้าน นะครับก็จะได้เป็นเวทีขึ้นเสร็จแล้วตั้งโครงขึ้นเสร็จแล้วไฟก็จะไปติดฉากก็ไปติดนะครับมันจะดึงกันไม่เฮ็ดให้แล้วไวถ้ามื้อใดไปฮอดแต่เว้นนี่โอ้ยกว่าสิแล้ว เพิ่นก็เฮ็ดบลองปองแปงไปแต่ถ้าว่ามื้อใดไปฮอดค่ำๆบ่ายสองบ่ายสามนี่ คราวเดียวอึดใจเดียวแล้ว ถือว่าเพิ่นมืออาชีพถือว่า บ่ได้ย่องเจ้าวงเจ้าของเนี่ยถือว่าเพิ่นแบบเฮ็ดงานไวอะแม่แต่ว่ามันก็มีแต่วัยรุ่นเนาะมีแต่วัยฉกรรจ์แม่หนุ่มวัยฉกรรจ์วัยกัดมันวัยกำลัง วัยกำลังแบบ แฮงเพิ่นหลายนั่นแหม วัยกำลังเป็นบ่าว ปึ๊บปับปึ๊บปับแล้วก็การเฮ็ดงานของเพิ่นก็แบบ คือเพิ่นก็รู้อยู่ว่าอันใดลงก่อนลงหลังอันใดไปอันทางหน้าอันใดมาทางหลังคือ คือมันคล่องแล้วว่าง่ายๆมันมันคล่องแล้วนะมันเฮ็ดไหลปลืดไปแล้วบ่คือเปิดวงเนาะเปิดวงจะต้องเฮ็ดเครื่องหมายได้ช่วงเปิดวงใหม่ๆอันนี้ไปเกาะตัวนี้อันนี้อยู่หม้องนี้คือกว่าสิแล้วเนี่ยโอ้ยาก แต่ซุมื้อนี้ปรึบปรับปรึบปรับ แดดแดดแดดนะครับ ฮ้อนฮ้อนแต่สู้อย่างเดียวนะครับเอาขอบคุณนะครับขอบคุณเครื่องดื่มมื้อนี้จะมื้อนี้เป็นน้ำแข็งใสนะครับจากแม่นางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเมื่อวานเพิ่นก็เลี้ยงน้ำมื้อนี้บ่นนท์ก็เลยซื้อน้ำแข็งใสมาเลี้ยงทีมงานคอนวอยให้เจ้ามั่งเจ้ามีเจ้าลำเจ้ารวยไปทั้งหน้ามาทั้งหลังมีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำสู้แบมือไปซ้ายไปขวาไกลเงินลังไหล อ่าไหลน่องท่องไหลมาเด้อแม่ขอบคุณแม่นางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ่นนท์สิลำลาพอลำลาไว้แม่ไว้เพียงสำนีแล้วมื้อแลงพบพ้อกันครับที่บ้านเมิดแอเมิดแอแล ตำบลหนองเรือครับอำเภอโนนสังจังหวัดบุรีรัมย์เป็นงานขอดสีมปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมานะครับเป็นงานเบิงฟรีตลอดสอดแจง มื่ออื่นเจ็ดโมงเช้าเก้านาฬิกาลูกหลานก็จะเดินทางไปทำการแสดงต่อที่อำเภอประทายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็พักเดินทางหนึ่งวันนะครับเจอกันอีกทีคือยี่สิบห้าปากทางเขา